สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง YouTube อาจารย์แม็กกี้ฟรีสไตล์นะครับวันนี้เขามีโอกาสเดินทางมาที่ สตาร์มิวสิคอุบลราชธานีนะครับ นะบรรยากาศรอบๆห้องนะครับ มาด้านนี้ครับเจ้าของเสียงครับ สวัสดีครับอาจารย์แม็กกี้
เอ้าสวัสดีครับ
เอ้ยเป็นยังไงครับได้สัมผัสของใหม่
โอ้ สัมผัสของใหม่ไหมอีหลิ
<laughs>
รุ่นอีหยังเนี่ย เอ
อ่า
เค เอส สิบ
อือฮึ
แม่นบ่ อ่านออกวะ
ว่าละ คือเดี๋ยว
อ่านอ่านถือว่านี่ ต้องลองเบิ่งดูนี่
เมเดลี่
เมโดรี่
แม่แมน
เอ เค เอส สิบ
พุ่นเลย เอ เค เอ็กซ์ สิบ
เอ เค เอ็กซ์ สิบ สิบยังนี่สิบซื่อๆบ่
สิบเอ็ด
สิบเอส
ฮะ
ป้าโต
รีวิวรีวิวเลยครับนี่
ผมมันตกใจเลยตกใจ
เป็นไงครับได้สัมผัสบ่แล้วเป็นไงครับ
ว่าสัมผัสที่แรกมาเล่นแล้วรอบหนึงก็เลยว่าโอ้มันบ่คักใจไว้ซั่นดอก
อือฮึ
ก็เลยมาบายมันอันนี้ระบบซูนหน้าจอได้พี่น้อง
ครับผมระบบศูนย์คิง
ระบบซูนที่ราคาเท่าใดหนอ
โอ้ยเราเอ้ยอยู่ได้บ่หันเราว่าเท่าใดวะ
บ่สองหมื่น
สองหมื่นมีทอนคือว่าซั่นเนาะประมาณนี้แหละ
สามหมื่นมีทอน
สามหมื่นมีทอนบ่ล่ะอุ้ยมันก็น่าสนใจแล้วเนาะ
ครับ สามหมื่นมีทอนครับ
เป็นไงฟังซาวฟังเสียงแล้วลองมันกันนะ
เสียงกะถือว่าโอเคครับเสียงมวลอันนี้แค่เสียงในเครื่องนี่นี่
แม่นบ่
พี่น้องอยากฟังเสียงเต็มๆแบบมีเสียงแซมเสียงอย่างพี่น้องเขาไปเบิ่งในช่องอาจารย์ดาวครับ
อืม อ๋อแม่นครับ
สตาร์มิวสิคอุบลครับพี่น้องเขาไปเบิ่งเลย
เมื่อกี้เราบันทึกไว้แล้วนะครับคลิปหนึ่ง
แม่นครับบันทึกไว้แล้วครับบันทึกไว้แล้ว อันนี้มันจะมีหลายๆเสียงให้เลือกนะครับ แต่ว่าผมกดหนามันว่าเป็นหรอกเพราะว่ามันมีหลายหนาซะเหลือเกิน
ครับ อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอีเสียง อ่าพวกอันนี้เปียโนแกรนเปียโนนะครับ นะครับ นะครับแกรนเปียโนกับตกใจผมก็บ่รู้ว่ามันมาจากบริษัทใดเดะแต่ว่านี่นี่ โตบักโยกมันนี่
ครับผม
นี่ผมมักเด้
เออ
คือนมผู้สาววะ
แน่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 เพิ่นว่าอีกแล้วเนาะ
คือนมวะ
นี
ตอน่นี้คล้ายๆว่าเขาสัมผัสคือเขากำนมเลย
เนี่ยว่าไปอีกแล้วเนาะ
สักขึ้นสักลงไหม
ว่าดีเลยเอาลองมันก็ดูให้พี่น้องฟังเสียงนำแน่นี่
อันนี้เสียงแกรนเปียโนนะครับ
ครับผม
นะครับผมอันนี้เสียงแกรนเปียโนนะครับ อันนี้เสียงเปียโนไฟฟ้า มีหลายเสียง หมุนเอาก็ได้หรือว่าสิแตะเอาอยู่หน้าจอนี่ก็ได้ครับ
อือฮึ
แต่ว่าผมแตะบ่เป็นนะครับ มันเป็นระบบซูนคิงนะครับผมแตะไม่เป็นนะครับ
อือฮึ เอาลองสิบ่ลึกตึงตั้งลองเบิ่งคือมัน
ไว้อันที่เล่นจังหวะได้แต่ให้ฟัง
เออ เอาไล่เอาแต่คำพอแล้วเนาะ
เอาไปข้ามพอแล้วติ
อ่า เอ้ยเสียงกลองเนาะ
ว่าเสียงกลองลองฟังเบิ่งสิล่ะ
เสียงกลองม่วนแฮง
นี่ อะไรจังหวะจังหวะยังนี่ อ๋อ
บาด ว่าแทบโปรร้อยห้าสิบกว่าเลยติ <laughs> เร็วเด้
พูดแล้ว
ปัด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 
แล้วแต่เจ้าสิร้องใส่ได้บ่ได้แล้วค่อย
โอ้ยเมารถน้ำรองตัวนี้แนวนี้
เออนั่น นี่มันมีหลายหลายอย่างให้เลือกเล่นครับ
อ่า
มาดูครับ
พูดนะเสียงนกก็มี
นี่ครับเสียงนกเสียงกา
แวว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 
นะครับพี่น้องอยากได้สนใจติดต่อครับอาจารย์ดาวสตาร์มิวสิกอุบลครับผม เสียงกีตาร์โป้งก็คือเด้
ค่ะลองมึงลองมึง
กีตาร์โป้งอันหมองเขาอันเล่นน้ำอันนี่ยังก่อนกีตาร์คลาสสิกกันไหม
อือฮึ
อันนี้กีตาร์อันนี่ยังก่อนกีตาร์ไฟ นี่ฟังกีตาร์โป้ง ฟังดีๆมันจะมีเสียง คล้ายๆกับว่าเฮาหูดสายไหม
อือฮึ ปัด คือ
อ่าไม่เสียงหูดสายผม กีตาร์มีกีตาร์ล็อกก็มี นะหมุนหาก่อน จะใส่กีตาร์มันก็หลายอัน
ครับเลย
นี่อ่ะ กีตาร์ล็อก
นี่ครับภาพ
นี่ฟังเบิ่งเสียงกีตาร์
ในร้าน ใช่เลยว่า เออโทษคือร็อกแท้
โอ้สายร็อกครับผม วุ่นแล้วลองฟังเบิ่งเพลงฝรั่งนี่
ลองมั้ง
มามามา โอ้เสียงกีตาร์เร้าใจขนาดว่า บาดหูซะเหลือเกิน
อือหือ
<laughs> นะครับผม แล้วก็มีมีหลายๆเสียงเสียงเบสพวกนี้ เสียงเบสกับม่วน
ตื้อ ตัวนี้คือตัวใบล่าสุดแล้วเนาะในร้านนี่
อันนี้ไม่ล่าสุดครับในร้านนี้ครับ
ในร้านนะครับงวดก่อนเอามาตัวใดเฮ้ย ยามาฮ่า พี เอส อาร์ เก้าสองศูนย์เนาะ
แมนเก้าสองศูนย์ครับ อันนี้ของยาอ่าอันนั้นของยามาฮ่าที่เข้ามาวันวันก่อน
แม่น อันนี้คือเมเดลี่ตัวนี้เมเดลี่
อาจารย์ดาวระหว่างผลิตมาจากอันนี้ประเทศจีนแต่ว่าสิเป็นอันนี้ผมรู้สึกว่าอะไรดีเลย
ไม่ได้ดี อืม
นะครับ body ดี body ดี ซอฟต์แวร์ดีครับ แต่ว่าเสียงอย่างเดียวมันเป็นสัมผัสผมเลยน้ำยาก
อืมฮึ
น้ำมันทันเสียวอยู่
นั่งวานนี่แล้ว
<laughs> แต่กวางนี่เครื่องกับม้วนแล้วจานเอ้ย
ครับ เนี่ยเสียง เอ้ยเสียงกลองพี่น้องโพดแล้ว
ม้วนแล้ว
ถ้าผู้ใดอยากฟังเต็มๆไปเบิ่งในคลิปนะครับคลิปช่องอาจารย์ดาวสตาร์มิวสิกนะครับนี่นี่
ครับผม
นี่คลิปที่อัดไว้เมื่อกี้นะครับนี่ตอนนี้ นี่เขาเตยกันอยู่นี่ครับนี่
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นจะเอาลงช่องช่องอาจารย์ดาวสตาร์มิวสิกนะครับ
แม่นแล้ว
นี่ครับคลิปเขาถ่ายเมื่อกี้นะครับนี่ สดๆนะครับพี่น้องครับนี่ไม่ใช่ตัวแสดงครับไม่ใช่สลิงนะครับโอ้
คลิปห้องไทยไปว่าหันเพราะว่าห้องของห้องน้ำว่าหันเขาก็ได้ทาย
แอน ครับโอ้ยมันคนละไทยครับ
บ่ เอาพี่น้องอย่าเบิ่งรีวิวเต็มๆพี่น้องไปเบิ่งในคลิปของอาจารย์ดาวสตาร์มิวสิกนะครับผม
เฮ้ย ครับผม
ผมกะขออนุญาตเอาไว้ซ้ำนี้ครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนแล้วคลิปหน้าจะพอกันใหม่ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผัม
ครับ สวัสดีคร บ